สาธุนะโมพันเต
เอามาใส่นี่นะ ถ้าว่าเราก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮ
อืม
ง
วันนี้มาถวาย
คือไม่อยากเถียงเข้ามาแค่
รับพรบ่นี่รับพร
รับตัวเนาะให้ให้
รับพรตัวเนาะ
สังฆทาน พระใหม่นะพี่น้อง
ที่บ่มีน้ำหยาดแล้ว
อืม
เอากับพี่ก็ได้บ่อยากกับบ่อยากก็ได้ดอก
บ่หยาดใครดอกครับเพิ่นบ่ได้
ครับพี่ทองมาท่านใดอยู่จ้ะ
อยากหาแนวมาหยาดจ้ะ
อ่า
อ่าเราได้อยู่ยาทานน่ะมา
เออ อืม
อันนี้ว่าอยาก
มีสมุดอยู่สิยากอีหยัง
เออ
อืม
อามาเจ้าค่ะหลวงพ่อเราใส่ตัวเราเนี่ย
อ่า
อย่างเดียวเลยเอามาจากค่ะหลวงพ่อ
หลังมีหอด Google อยู่แล้วพาสมัยใหม่
อยากผู้เดียวก็ได้ดอกแม่อยากก็ได้
เอาแม่หยาดสองยับเขามาพี่
ถวยเดถวย
นั่นนั่นฟ้าจันฟ้านั่นนี่
มาหยาดยับมาหยาดเจ้านั่น
ฟ้าเอาฟ้า เออนั่นมีแก้วอยู่มีแก้วอยู่ได้แล้วได้แล้ว
อืมมาแล้ว
ได้แล้ว
สาธุจ้า
เอาเดี๋ยวกับพ่อดอกปู
อืม
แต่แม่เพิ่นหยาด
สอง เอาเอากำป้ายนี่กับกำป้ายนั่น
เอาแม่เอา
อ่ะ เอาเปิด
หยาดเจ้านั่นน่ะ
ว่า ทำไมไม่ก็อยากเลย เจ้าผ่าน
อืม เอาเขาแตะมือกันเอา
เปิดโพยบ่เจ้าค่ะ เปิดไก่บ่เจ้าค่ะ
เอาญาติโยม แม่ออก
ไม่ออกคำ
ตั้งสติสตัง
เอาพร พรผ่าไม้นี่บ่ท่านแปดเปื้อนอย่างนี้เนี่ยเอาได้บุญคักเฮาไป
สำรวมไว้ เพิ่นใส่พรเฮาแล้วบัดนี้ อ่า
ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสังคลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุกปกติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา สัพโพวิวานชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาติภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันธนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอวัฏอันอายุวันโนสุขัง
สาธุ
อา
สาธุ
โยมกับเย้า โยมโยมกับเย้าหัวไปไหนมาพาไปเนาะ
บ่หัวจะได้ลงหัวบ่ได้
เกือบเป็นลม
กูว่าสิลงสวยอยู่
ผ้าไม้บนโต๊ะกลับมา
เกียบเป็นกลับไปเริ่มต้นใหม่
เออกลับมันกลับไปเริ่มต้นใหม่
ถ้าว่าอยู่ในนี้ท่องท่องท่องน้ำสุดจะเป็นทุกคน
ต้องรุ่นต้องเอาใจซอยต้องรุ่นต้องเอาใจซอยจบบนอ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 
จบนอเออจบนอ
โพดโพดพายเนี่ยเจ้าค่ะโพดพายเนี่ยเจ้าค่ะ
มามันขึ้นเวทีหมอสิริชัยเที่ยแรกเอารถ
เลขได้ตัวใดเนาะฝันดีฝันไหมหลวงปู่ไหมหลวงพี่ไหม
หลวงปู่ฝันดีบ่เจ้าค่ะโพดพายเนี่ยเจ้าค่ะ
โอ้ยบอกเป็นตัวเลขกับพิษศีล
เออ
อืม
เอาเป็นพระเป็นอันนั้นก็ได้เจ้าค่ะ
เพชร
เป็นอะไร
เอาเป็นอันหยังก็
อยู่มือน่ะ
บ่บ่อันเอาเป็นอันหยังก็ คำใบนะสิแปลเราสิเตียดอก
อย่าบอกว่าเสื่อมเต็มเด้อ
จะสิบอกว่าจังไหน
เออ
ปัญหาแหม
อันนี้จะมี
ปัญหาธรรมแม่เจ้าค่ะ
มีเครื่องคิดเลขให้กดอยู่เจ้าค่ะ
ปีนี้เลยปีนี้เลยนี่ปีนี้เลย
มีเครื่องคิดเลขให้เจ้ากดอยู่จ้าอ่านี่นี่อ่านี่อ่านี่
สองตัวเน้นๆ มือแรงนี่เลย
เออ
อืม
ตอนนี้มาบอกว่าบอม
โอ้ย อะไรครับ
ตอนนี้มาบอกว่า
โอ้ยมิดซีดีไปเก็บลูกเราอยู่มื้อเช้านี่
นี่ละเจ้าค่ะนี่นี่แต่ว่า
ฝนตกดีโอ้ย เหียแตกน้ำสับพี่
พระมาเฮียแตกเลยค่ะ
จากไข่พอดเดียวเดียว
เฮียแตกน้ำซับปี้เตี๋ย
บ้านเนี่ยเสียบ้า
กดดันเลย เอาเอาไปไว้กินเอา
อุตส่าห์ อุตส่าห์ไปงะโอ้ยมาถวายน้ำพระบ่เนาะเนาะ
เอากระถวายเลยอยากกินกับปืน
เด้
ถวายถวายแห้ง
เอาไว้ไปแห้งแล้ว
แกแล้วแม่
ว่าเย็นๆเนี่ย
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เอาเอาอันนี้อันนี้ถวายอันนี้เอาให้นอนบ่หลับ
อาด นี่หยังแน่น บ่หลับ โอ้แนดกันยุง
แบรนด์
แม่กันยุ่งแบบ
อันนี้ถวายด้วยนี่เอา
เอา เสียบพ่อแบ่งยางเก็บเห็ดตะไคร้ได้หลายแห้งเห็ดตะไคร้
เออเอาเอา
เอาเตี๋ย
แม่นครับ
ไป
เอา
อีหลีบ่มีบ่แม่พากันไว้ได้เฮาจอดลงเบิ่งเห็ดบ่พากันมา
ที่หลวงหลวงที่ว่าง ว่างว่างๆก็บอกไม่ยายพินมาเก็บเอา
ยกปู
ฮะ
ว่างๆก็บอกไม่ยายพินมาเก็บเอา
แม่ข่อยวงไว้ให้เจ้าแล้วเด้อบัดนี้